สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะลองร้องเพลง <coughs> เพลงที่รวมกันหมดเลยนะครับผม มาลองฟังกันครับ สัญญาได้ไหมจะไม่มีใครทำเราต้องจากจะไม่มีวันทำเราให้พลัดพราก จะอยู่ด้วยกันตลอดไปจากชายคนนี้จะขอสัญญาดูแลรักษาเธอยิ่งกว่าใคร จะฝ่าฟันเรื่องราวร้ายๆไปด้วยกัน ฉันกับเธอ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเรายิ่งไกลกันรู้บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที่ได้ไหม คนดี หากว่าใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉันอีกจะได้ไหมได้โปรด อย่าทิ้งรัก อยากฉลองวาเลนไทน์สักปีแต่พอดีว่าเนื้อคู่ยังไม่เจอสักทีห่มผ้าตั้ง10ผืนมันก็ยังไม่อุ่นใจหน้าฝนหน้าหนาวก็ไม่รู้จะหันไปกอดใครขนาดดวงจันทร์ยังคู่จันทร์ส่วนฉันยังไม่เห็นวี่แววเลยสักคนที่จะคู่กันอาจจะเป็นที่รูปร่างหรือหน้าตาไม่มีความยากฐานะก็ยังธรรมดาหากมีพรสักข้อหนึ่งตกจากฟากฟ้าฉันคงจะขอคู่ชีวิตเพราะมันยากคว้าเงินทองมันหมดได้ถ้าหากเราได้มาที่ยังไม่ได้คือแรงใจที่อยู่ใกล้ๆตาดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ยังคิดถึงกัน มันอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝันและเธอเหงาให้คิดถึงกัน มันอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องห่วงฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอ วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเจอดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหนแต่เธอจะให้แค่ฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครจะดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่เธอจะให้แค่ฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอให้เธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไรแค่ขอให้เธอไปได้ดีการเดินเท้าฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรา มั่นใจ เป็นไงบ้างครับผม จบแล้วครับ 8 เพลง ภายใน 4 นาทีครับผม ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับผม ถ้า คุณชอบครับผมก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมที่จะกดแชร์ตรงนี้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 ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ